กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ NBT ร่วมใจคนไทยบ่ทิ้งกันครับ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายครับ มื้อนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องลูก กับเรื่องครอบครัวครับ ผัวก็ดี เมียก็ดีครับ ก็บ่เป็นพี่น้องกันหรอก เพราะว่าเป็นพี่น้องกันก็คือสิบ่มาแต่งงานอยู่กินกันหรอก กฎหมายก็ห้ามนำครับ พี่น้องสายเลือดเดียวกันนะครับ สืบสายโลหิตเดียวกันนี่ไปแต่งงานกัน จดทะเบียนสมรสกัน เขาบ่จดให้เด้ แต่ว่าเอากันเองนี่ก็อาจสิบ่มีไผว่าหยัง แต่ว่าพี่น้องเขาก็สิโจทย์กันนะครับ เบิดหมู่บ้านนั่นล่ะ ลูกในใส้ครับ แต่เป็นลูกนอกกฎหมาย แต่มันนอกกฎหมายอะครับ มันลูกอีหลีอยู่ เอาไปตรวจเลือดก็แม่นครับ ผัวเมียที่อยู่กินกันเนาะ แล้วก็เกิดลูกมา อยู่กินกันโดยบ่จดทะเบียนสมรสนะครับ ลูกที่เกิดมานะครับ เป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของผู้หญิงฝ่ายเดียว แต่บ่แม่นลูกชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายผู้ชายเลย กฎหมายมันบ่ได้ให้สิทธิ์ผู้ชายครับ บางกรณีเฮาก็สิไปบังคับให้คนไปจดทะเบียนสมรสกัน มันบ่ได้เด้ บางเทื่อเขาสมัครใจนะครับ ว่าบ่ต้องจดทะเบียนสมรสเนาะ ครับ เฮาอยู่กินกันไปแบบนี้ล่ะ เมื่อใดอยู่กินกันบ่ได้ก็แยกทางกัน บ่ต้องไปจดทะเบียนหย่าให้มันอายคน มันจั่งบ่ยาก เซากันเลิกกันก็ไปคนละทางจบเลย บ่ต้องมีทะบงทะเบียนหยังหรอก ไผอยากมีกิ๊กมีกักก็แล้วแต่ครับ ถ้าบ่ฮักกันอยู่นำกันบ่ได้ก็คนละทางครับ ทีนี้ผลของกฎหมายถ้าท่านบ่จดทะเบียนสมรสกันมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มันมีมากมายก่ายกองเลย แต่ว่ามื้อนี้เว้าเรื่องลูกซะก่อนครับ ที่จะจับเอาเด็กน้อยนี่ไปตรวจเนาะ DNA ตรวจแม่เป็นอยู่แล้วล่ะ แม่นบ่ครับ ตรวจพ่อก็เป็นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าผัวเมียกันอยู่นำกันแล้วเกิดลูกมา บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเลย เขาเป็นผัวเมียกันครับ จงรักภักดีต่อกัน เกิดลูกมา เอาลูกไปตรวจ DNA ตรงกันก็เป็นลูกในใส้อีหลีนี่ครับ แต่ว่าบ่จดทะเบียนสมรสมันนอกกฎหมายทีละบาดนี่ ถ้าท่านอยากเฮ็ดให้ลูกนอกกฎหมายเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย มันมีวิธีการอยู่สามวิธี แต่บางวิธีมันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ วิธีการแรกก็คือ ครับ ให้ผัวเมียคู่นี่ล่ะ ที่เกิดลูกมาแล้วนี่ล่ะ ที่มีลูกนอกกฎหมายนี่ล่ะ ของฝ่ายชายนี่ล่ะ ของผู้หญิงเขาชอบอยู่แล้วล่ะ ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ครับ อยากให้ลูกที่บ่ชอบด้วยกฎหมายเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นมา หนึ่งครับ ท่านก็ไปจดทะเบียนสมรสกันซะ แต่ว่าบางเทื่อมันก็เฮ็ดบ่ได้เด้ครับ เพราะว่าหนึ่งเขาบ่อยากเฮ็ด เขาบ่อยากจดไง แบบผมว่าเขาสมัครใจที่จะบ่จดอะ มันก็เฮ็ดบ่ได้ หรือจดบ่ได้เพราะไปจดปุ๊บมันสิซ้ำเด้ ต่างฝ่ายต่างมีคู่สมรสอยู่แล้วนะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทะเบียนสมรสกับคนอื่นอยู่แล้ว อันนี้จดมันก็เป็นทะเบียนซ้อน เดี๋ยวนี้เขาแฮ่งฮู้ไวครับ โอกาสที่ท่านจะไปจดทะเบียนซ้ำซ้อนยากครับ เพราะว่ามันออนไลน์ ท่านที่ไปลี้จดอยู่เชียงราย แล้วมาจดอยู่ UBON แล้วไปจดอยู่พุ้นปัตตานี เขาฮู้คือเก่าครับ มันออนไลน์แล่นหากันเบิด กดตึ้งก็ขึ้นมาโลด นาย ก นาย ข มีทะเบียนสมรสบ่ คู่สมรสของท่านคือไผ มันแจ้งเลย ไปตั๋วนายทะเบียนบ่ได้นะครับ มีความผิดตามกฎหมายนำ แจ้งความเท็จเด้ อย่าไปหาเฮ็ดครับ มันก็เลยบ่เกิดขึ้นวิธีการนี้ เหลืออีกสองวิธีครับ ก็คือไปจดทะเบียนรับรองบุตร ถ้าบ่อยากจดทะเบียนสมรสก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตร อันนี้ก็มีปัญหาเล็กน้อยครับ ถึงปานกลาง ก็คือ สมมุติว่าเฮาจะจดทะเบียนรับรองบุตรเนาะ เฮาเป็นพ่อนี่ เฮาก็ต้องพาเมียไปครับ เมียก็ต้องให้ความยินยอมเด้ เมียต้องให้ความยินยอม แล้วลูกก็ต้องให้ความยินยอมนำ กฎหมายเขียนจั่งซั้น บาดนี้เมีย เอาละ เมียให้ความยินยอมอยู่แล้ว โอ้ ลาวก็ดีเนาะ ลาวอยากจดทะเบียนรับรองบุตร อ้ายคือดีแท้ แม่นบ่ครับ ลาวอยากให้ลูกเป็นลูกชอบด้วยกฎหมาย ตามวิธีการตามกฎหมาย เมียโอเคครับ ไปอำเภอแต่เช้าแต่เดิกเลย แต่ลูกยังน้อยๆ อยู่ ยังอูแวอูแวอยู่นี่ครับ หรือลูกยังได้ปี 2 ปีบ่ฮู้เรื่อง ยังเตาะแตะอยู่ บ่ฮู้เรื่องฮู้ภาษาหยัง ให้ความยินยอมได้บ่ล่ะเด็กน้อย ถามหยังก็บ่ฮู้เรื่องดอกเด็กน้อย น่าจะครับๆ คาๆ ไปตามภาษา แต่ว่าบ่ฮู้ภาษีภาษา ให้คำยินยอมบ่ได้เด้ แต่ตามกฎหมายถือว่าจั่งซั้น วิธีการเฮ็ดแนวใดนี่ครับ ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ไปอำเภอปุ๊บ อำเภอว่า อ้าว แม่ว่าจั่งใด ผู้เป็นเมียให้ความยินยอมบ่ ที่เขาจะมาจดทะเบียนรับรองบุตรนี่ ยินยอมค่ะ อ้าว ผ่านไปหนึ่งด่าน มีลูกบ่ นี่เด้ อุ้มมานี่ อ้าว ให้ความยินยอมได้บ่ล่ะหมอนี่ <laughs> บ่ได้แล้วลูก <laughs> มันเว้าบ่เป็น บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว เขาก็จะบ่จดให้เด้ครับ ก็ต้องไปไสล่ะ ไปร้องขอต่อศาลครับ ให้ศาลอนุญาตให้แสดงความยินยอมแทน ท่านต้องไปยื่นคำร้องขอต่อศาล เอาพยานไปไต่สวนเด้ครับ ถ้าศาลเบิ่งแล้วว่า อ้าว โอเค ซิกาแรต จดทะเบียนรับรองบุตรได้ ฉันเอาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลนั่นไปจดทะเบียนต่อนายทะเบียนอยู่อำเภอได้ แต่ว่าถ้าลูกใหญ่แล้ว ใหญ่เป็นบ่าว ใหญ่เป็นสาวแล้วจั่งซี้ครับ มีเหตุผลต้องจดทะเบียนรับรองบุตร ถามแม่ แม่โอเคอยู่แล้ว ถามลูก ลูกก็ยอม ยอม เป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของอีพ่อนี่ล่ะ ยอม แต่ว่าถ้าเขาบ่ยอม จดบ่ได้อีกเด้ครับ เห็นบ่ หรือเมียก็บ่ยอม ลูกก็บ่ยอม บ่ได้เลย สองเต็กเลย สองเด้งเลย บ่ได้ครับ ก็จดบ่ได้ ก็ต้องไปใช้วิธีการอื่น อาจจะมีการฟ้องร้องกัน คือวิธีการที่สาม ก็คือฟ้องให้ศาลมีคำพิพากษาว่า ครับ เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ครับ ลูกนอกกฎหมายจั่งจะมีสถานะเปลี่ยนไป จากนอกกฎหมายเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย มีสิทธิ์เต็มตามที่กฎหมายกำหนดไว้เลย ครับ นี่คือลูกนอกกฎหมาย เปลี่ยนสถานะเป็นลูกชอบด้วยกฎหมาย ครับ นอกกฎหมายคือบ่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ จะมีสามทางนี่ครับ วิธีการอื่นบ่มี ทีนี้มันยังมีอีกครับ เป็นลูกนอกกฎหมายแต่บิดาหรือพ่อรับรองแล้ว อันนี้ก็มีผลขึ้นมาอยู่หน่อยหนึ่งครับ แต่ยังเป็นลูกนอกกฎหมายอยู่เด้ ท่านจะไปรับรองไหนก็ยังเป็นลูกนอกกฎหมายอยู่ การรับรองนี่รับรองตามพฤตินัย เป็นต้นว่าตอนลูกเกิดมา แม่นบ่ครับ เฮาเป็นพ่อเนาะ บ่ได้จดทะเบียนสมรสกับเมีย แล่นไปแจ้งเกิด ไปแจ้งเกิดเลย ครับ ว่าเป็นพ่อ เอาหลักฐาน เอาทะเบียนบ้าน เอาบัตรประชาชนไปแจ้งเกิด ในใบสูติบัตรก็ลงชื่อว่าผู้แจ้งเกิดคือบิดานาย ก หรือนายประพันธ์นี่แหละ นี่เห็นบ่ ก็แสดงว่ารับรองอะเด้ว่าเป็นลูกเฮา เฮาจั่งไปแจ้งเกิด เขาบ่แม่นลูกผม บ่แม่นลูกเฮา เฮาสิไปรับรองหาหยังล่ะครับ เฮาบ่แม่นพ่อ ก็ผู้เป็นพ่อมันติรับรอง หรือสิเขียนว่าบ่มีพ่อ บ่มีไผรับรองก็แล้วแต่ครับ หรือแม่ไปแจ้งเองก็แล้วแต่ ลุงป้าน้าอาไปแจ้งก็แล้วแต่ครับ เฮาไปรับรอง ไปแจ้งเกิดครับ อันนี้เข้าข่ายเป็นลูกที่บิดารับรองแล้ว หรือให้ใส่นามสกุล ครับ นามสกุลพัวทวี อ้าว ลูกผมเกิดมา บ่ได้เกิดจากแม่ที่จดทะเบียนสมรส ผมให้มันใส่นามสกุลพัวทวีตอนแจ้งเกิด ครับ มันก็ใส่นามสกุลพัวทวีมาโดยตลอด นี่ก็เป็นการรับรองอย่างหนึ่ง อุปการะเลี้ยงดู ซื้อกินซื้ออยาก พาไปหาหมอ ส่งเฮียนให้การศึกษา จบชั้นประถมศึกษา อุดมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วแต่มันเฮียนได้ เห็นบ่ เจ็บไข้ได้ป่วย พาไปโรงพยาบาลหาหมอ พาไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เห็นบ่ แล่นฉีดโควิดกันสมัยก่อน โอ้ย ครับ เขาละว่าไฟเซอร์มีปัญหาเด้อว่าซั่น เกี่ยวกับพวกเลือด พวกพังผืดในกล้ามเนื้อหัวใจ ว่าเอาตายแล้วเด้ ไปฉีดมาเป็นจั่งใดไฟเซอร์ ไคอยู่ไปฉีดมามันเป็นซิโนแวค ผมก็ดี สามเข็มสี่เข็ม โอ้ย แล่นไปฉีดกันฮอดเดชอุดมพุ้น วัดถานีเอาโลด เป็นตาอยากหัว โอ้ย มาฮอดมื้อนี้ว่ามีผลต่อสุขภาพเด้ ให้เฮ็ดจั่งใด ไปถ่ายเลือดออกบ่ครับ หรือเฮ็ดจั่งใด มาเว้าหาหยังครับ ก็ต้องยอมรับล่ะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ แม่นมันสิเกิดหยังขึ้นในร่างกายเฮา เฮาก็แก้ไขบ่ได้ มีแต่เฮ็ดร่างกายให้มันแข็งแรง กินอาหารให้มันถูกสุขลักษณะ สร้างภูมิต้านทานให้มันแข็งแรงครับ เฮาจั่งจะปลอดภัยจากนี่ล่ะ เชื้อโควิด ไปฉีดเชื้อเป็นเข้าไปเนาะ เชื้อโรคมันก็เป็นๆอยู่ในร่างกาย มันเจริญเติบโตในร่างกายเฮาแล้ว บาดร่างกายเฮาอ่อนแอจั่งใดมันก็กำเริบแล้ว ไคอยู่ซิโนแวคมันเชื้อตาย โอ้ เกือบเลยนี่ ไฟเซอร์แย่เด้อ แพงก็แพง ของอเมริกาเพิ่นว่า โอ้ย ของจีนดีแล้ว ก็บ่เชื่อ จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ อ้าว เฮาไปรับรองเขา ให้ใช้นามสกุลก็ดี อุปการะเลี้ยงดูก็ดี ให้การศึกษาก็ดี แจ้งเกิดก็ดี ก็เป็นลูกนอกกฎหมายคือเก่า บางคนถามว่า เอ้า เราไปรับรองหาอิหยังซั่น เอ้า ก็เป็นลูกนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว แม่นบ่ครับ เวลาเฮาตายเนี่ย เฮาไปจากโลกนี้แล้ว ลูกนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว มันรับมรดกได้เด้ ครับ กฎหมายบอกว่า สิโตนชาติเนาะ เด็กน้อย พ่อแม่บ่จดทะเบียนสมรสกัน พ่อมันตายแล้ว แม่นบ่ล่ะ เผลอๆ แม่มันก็บ่อยู่ ให้มันได้รับมรดกของพ่อมันนำแหน่ สิเฮ็ดบาปมันหลาย เด็กน้อยตาดำๆ น่ะ บ่จดทะเบียนสมรสกันให้มันเนาะ มันก็เลยเป็นลูกนอกกฎหมาย ดีเด้เจ้าไปรับรองมัน เจ้าไปให้มันใช้นามสกุล ไปเลี้ยงดูมัน แสดงออกต่อบุคคลทั่วไปว่ามันเป็นลูก ให้มันมีสิทธิ์รับมรดกนำแหน่ แม่นบ่ล่ะ ซั่นเด็กน้อยแย่เด้ครับ แต่ท่านไปรับรองลูกแนวนี้ครับ เกิดในอนาคตลูกมันเจริญเติบโต เจริญงอกงามเนาะ มันมีกิจการใหญ่โต มันเป็นมหาเศรษฐีบาดนี้ ลูกนอกกฎหมายเฮานี่แหละ แต่ว่าดีเฮาไปรับรองมัน เพิ่นว่า บาดนี้ลูกตายครับ ลูกเฮามันตาย รวยๆ มันเป็นมหาเศรษฐีนี่แหละ หรือมันได้เมียรวยก็แล้วแต่ หรือมันถืกลอตเตอรี่ 30 ล้านก็แล้วแต่ เฮานี่เป็นพ่อของเด็กน้อย เป็นพ่อนอกกฎหมายนะ พ่อที่บ่ชอบด้วยกฎหมาย บ่มีสิทธิ์ไปรับมรดกของลูกได้บัด <laughs> ครับ ตายเลย อันนี้พ่อไปรับของลูกนอกกฎหมายบ่ได้ แต่ว่าลูกนอกกฎหมายมารับของพ่อนอกกฎหมาย แต่พ่อรับรองเฮาแล้วได้ ก็ให้สิทธิ์ต่างกันนะครับ ดังนั้นแล้วท่านก็ต้องพิจารณาวินิจฉัยเอาเอง ว่าท่านจะจดทะเบียนสมรสกันดีบ่ ยามจะมาเป็นคู่ผัวตัวเมีย จะอยู่กินกันฉันสามีภรรยา เกิดมาคนละครอบครัว คนละพ่อ คนละแม่ คนละทิศ คนละแดน คนละเชื้อชาติ สิมาอยู่กันเป็นผัวเป็นเมีย มาสร้างครอบครัว ท่านจะจดทะเบียนสมรสกันบ่ ไปจดตามกฎหมายไทยบ่ กฎหมายอื่นบ่เกี่ยวเด้อครับ เว้าตามกฎหมายไทยตอนนี้ แต่จดแล้วจะเกิดหยังขึ้น โอ้ย สิทธิมากมายก่ายกองเลย แต่ท่านบ่จดนี่ลำบากเด้ เสียเปรียบเลย บางเทื่อเนาะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ คู่สมรสของเฮา คู่ของเฮาน่ะ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ แม่นบ่ล่ะ เกิดเขาไปจดกับคนใหม่อะ เขาอยู่กับเฮามา 10 ปี มีลูกนำกันสองคน แม่นบ่ล่ะ แต่บ่จดทะเบียนสมรสกัน มื้อใดมื้อหนึ่งเขาไปพ้อคนงามกว่าเฮา หล่อกว่าเฮา รวยกว่าเฮา เลิศกว่าเฮา หรูกว่าเฮา แล้วเขาไปจดทะเบียนสมรสกับคนใหม่อะ เขาบ่จดกับเฮาตอนแรก เพิ่นว่า เฮาก็ว่า เออ ปล่อยๆ ไป บ่มีหยังดอก บาดนี้เขาไปจดกับคนใหม่ที่เขาพ้อทีหลังเฮานะครับ เฮาเฮ็ดจั่งใดครับ <laughs> เขามีสถานะเป็นเมียชอบด้วยกฎหมาย เป็นผัวชอบด้วยกฎหมายขึ้นมา เฮาแย่เด้ เฮาแย่เลยครับ สิทธิต่างๆเกิดขึ้น กฎหมายไปคุ้มครองเขาทันทีเลย เกิดเขามีลูกอีกบาดนี่ ลูกเขาเกิดมาเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายเด้ เฮาก็มีลูกนำเขา แต่ว่าลูกเฮาเป็นลูกนอกกฎหมายอะ มันเป็นตาฮ้องไห้บ่เด็กน้อย นี่แหละครับ เอาง่ายๆ เอาเฉพาะเรื่องลูกของเฮานี่แหละ บ่ต้องไปคิดเรื่องอย่างอื่นที่กฎหมายคุ้มครองระหว่างคู่สมรส แม่นบ่ครับ สินสมรสก็บ่มี ในเมื่อท่านบ่จดทะเบียนสมรส ก็แบ่งกันในฐานะสินสมรสก็บ่ได้ ต้องไปแบ่งในฐานะหุ้นส่วน ลงหุ้นลงหยังกันยากชิบหายเลย เว้าง่ายๆซะ แม่นบ่ครับ แล้วก็เรื่องอย่างอื่นที่มันตามมาอีก ในการรับมรดก สิทธิ์ต่างๆ ถ้าผัวเป็นข้าราชการแม่นบ่ครับ สมมุติผัวตายเมียได้เห็นบ่ สบายเลย แม่นบ่ล่ะ ถ้าเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเป็นเมียหรือเป็นกิ๊กเป็นกักนั่น สิทธิ์ได้บ่ล่ะ บ่ได้ แล้วเขาบ่ฮู้แล้วท่านเป็นไผ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละแล้วทะเบียนสมรสมีความสำคัญครับ โดยเฉพาะลูกเกิดมานะครับ จะได้รับการคุ้มครองหลายๆอย่างเลย ถ้ายังบ่จดตอนนี้นะครับ ลูกเกิดมาจนหัวดำแล้ว ลูกจนสิ 30 แล้วไปจดก็ได้ครับ บ่เกิดปัญหาหยังครับ จดตอนใดก็ได้ หรืออยากอายก็รอวันวาเลนไทน์ครับ คนสิหลายแน่ เพื่อได้ทองพร้อมครับ บางอำเภอเอาทองมาล่อคนไปจดทะเบียนสมรส เขาอยากให้คนเข้าสู่กระบวนการกฎหมายไง ให้เป็นไปตามกฎหมายมันจั่งบังคับง่าย ถ้ายังอยู่ในกฎหมายมันบังคับง่าย มันบอกกันง่าย มันมีขั้นตอนให้ปฏิบัติ อันใดที่มันอยู่นอกเหนือกฎหมายมันบังคับยาก คนฝ่าฝืนแล้วมันควบคุมยาก ว่าง่ายซะ เขาก็เลยอยากให้เฮ็ดตามกฎหมาย แม้กระทั่งรถติดไฟแดงไฟเขียวเห็นบ่ มันมีสัญญาณควบคุมมันก็ง่าย การสัญจรไปมารถก็บ่ตำกัน คันสัญญาณไฟบ่มีมันตำกันตายเลยครับ ต่างคนต่างอยากไปแย่งกันไป ถ้าบ่ตำกันก็เสียเวลา เพราะว่าเจ้าก็สิไป ข้อยก็สิไป บ่ยอมก็จอดขวางกันอยู่ซั่นล่ะ เผลอๆทะเลาะกัน ถ้ามีสัญญาณ อ้าว เขียวไปแดงจอด อ้าว ส้มระวัง เห็นบ่ ก็เป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามสัญญาณไฟ ทุกอย่างก็จะราบรื่นไป ช้าแน่เร็วแน่ก็แล้วแต่ ทางเอกทางโท ทางหลักเขาก็สิปล่อยดนแน่ ติดไฟแดงถ่าไปโลดเจ้า แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าก็ยังได้ไป ยังได้เคลื่อน ยังมีสัญญาณดูแลควบคุมอยู่ แบบเดียวกันเลยครับ นั่นแหละแล้วท่านต้องเฮ็ดสามวิธีการแค่นั้นแหละครับ ลูกนอกกฎหมายจึงจะเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายขึ้นมา ก็คือหนึ่ง ไปจดทะเบียนสมรส ถ้าจดได้ก็จด ถ้าบ่ยอมจดก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตร วิธีการที่สอง อันที่สามก็ไปฟ้องร้องกัน เว้ากันบ่ฮู้เรื่องจนได้ฟ้องกันละ ศาลพิพากษาออกมาว่าเป็นลูกของฝ่ายชายเด้อ ตรวจดีเอ็นเอสู้กัน เอาพยานหลักฐานมาสืบแล้วเป็นลูกของฝ่ายผู้ชายเด้อ นี่เป็นลูกชอบด้วยกฎหมายขึ้นมา ก็แสดงว่าผัวเมียมีข้อพิพาทกันนั่นล่ะ คันเป็นแนวนี้ครับ ถ้าศาลพิพากษาว่าเป็นลูกชอบด้วยกฎหมาย ก็สถานะของลูกก็เกิดขึ้นเลย เป็นลูกชอบด้วยกฎหมายนะครับ คนละอย่างนะครับ อย่าสับสนครับ กับลูกนอกกฎหมายที่พ่อรับรองแล้ว คนละอย่าง บางเทื่อในคดีจัดการมรดกนะครับ ผัวเมียบ่ได้จดทะเบียนสมรสกัน นะบ่ล่ะครับ บาดนี้พ่อตายครับ ลูกมาจัดการมรดกของพ่อ ลูกมาจัดการมรดกของพ่อครับ ในการบรรยายในคำร้องขอจัดการมรดกนั่นก็จะบอกว่า ครับ ผู้ร้อง เขาใช้คำว่าผู้ร้องนะ ผู้ที่ไปขอจัดการมรดกคือลูกที่เป็นผู้ร้อง ผู้ร้องเป็นบุตรของนาย ก กับนาง ข ซึ่งบ่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย เห็นบ่ ก็แปลว่าลูกผู้ร้องนี่เป็นลูกนอกกฎหมายอยู่แล้ว เพราะพ่อแม่บ่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่เห็นบ่ นาย ก ผู้เป็นพ่อหรือเป็นบิดานี่ ได้อุปการะเลี้ยงดูผู้ร้อง ให้การศึกษาผู้ร้อง แสดงออกต่อบุคคลทั่วไปว่าผู้ร้องเป็นบุตร ให้ใช้นามสกุล ไปแจ้งเกิด มีหลักฐานการแจ้งเกิดแนบมานำ เห็นบ่ เพื่อให้ศาลเห็นว่า ทีแรกเป็นลูกนอกกฎหมายเว้ย แต่ว่าต่อมาบิดามันรับรองแล้ว โดยมีรายละเอียดแบบที่เขาสาธยายในคำร้อง ก็คือให้การศึกษาอุปการะเลี้ยงดู นั่นนี่โน่น ก็เป็นลูกนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว ผู้ร้องก็มีสิทธิ์รับมรดกของพ่อ เห็นบ่ แต่ยังเป็นลูกนอกกฎหมายอยู่ ยังเป็นลูกนอกกฎหมายอยู่ครับ ศาลก็บ่ต้องไปพิจารณาหลายอย่าง เขาบรรยายมาแบบนี้ เวลาเขามาไต่สวน เขาไต่สวนให้ได้แบบนี้ ศาลก็เชื่อแล้วว่าเขารับรองโดยพฤตินัย เพราะหลักฐานอย่างอื่นมันบ่มีไง ถ้าหลักฐานอย่างอื่นเขามี เขาไปจดทะเบียนสมรสกัน หรือไปจดทะเบียนรับรองบุตร หรือศาลพิพากษาเป็นบุตร เขาก็จะบอกศาลไปเลยว่า ผู้ร้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย เพราะพ่อแม่จดทะเบียนสมรสกัน เห็นบ่ ก็บ่ต้องไปเว้าถึงการรับรองแบบพฤตินัย ก็คือเลี้ยงดูให้การศึกษา บ่ต้องไปเว้าถึง บอกว่าผู้ร้องเกิดจากพ่อแม่ที่จดทะเบียนสมรสกัน มันชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว เพราะกฎหมายรับรอง หรือเป็นลูกที่บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว หรือศาลพิพากษาเคยตัดสินว่าในคดีนั้นคดีนี้เป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของพ่อ มีสิทธิ์รับมรดกได้ เห็นบ่ มันก็จะเกิดการบรรยายลงไปในคำร้องเพื่อให้ศาลเห็นไง ว่าเป็นลูกนอกกฎหมาย แต่เขาสามารถรับมรดกได้เพราะพ่อเขารับรอง ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับ ก็ต้องเป็นผู้จัดการมรดกได้ครับ ให้ศาลไต่สวนหยังก็ว่าไปครับ รับมรดกของพ่อได้นะครับ แต่ในทางกลับกัน พ่อที่บ่ชอบด้วยกฎหมายแต่รับรองลูกอยู่ว่าหมอนี่เป็นลูกผมเด้อ ว่าผมแจ้งเกิด มันมารับมรดกของลูกบ่ได้เด้ แบบผมบอกตอนแรก ลูกมันรวย บาดนี้มันตาย พ่อนอกกฎหมายมารับมรดกของลูกบ่ได้เด้ กฎหมายบ่ให้สิทธิ์ครับ ให้สิทธิ์แต่เด็กน้อย ก็สิตนเด็กน้อย เด็กน้อยบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง แต่ผู้ใหญ่มันฮู้ดีโพด แม่นบ่ครับ แต่มันบ่เฮ็ดตามกฎหมาย มันสมควรนั่นล่ะ ที่มันจะบ่ได้มรดกของลูก อันนี้ผมเว้าเองนะครับ กฎหมายบ่ได้เว้า ครับ ก็เบิ่งเอาครับ ก็แล้วแต่ท่านล่ะครับ เพราะว่าก็เป็นเรื่องของท่านเนาะ ผัวเมียที่จะมาอยู่กินกัน มามีความสัมพันธ์กันทางด้านครอบครัว ท่านจะจดทะเบียนสมรสบ่จด ท่านก็ตกลงกันซะให้มันเรียบร้อยซะ อันบ่จดเป็นหยังจั่งบ่จด ก็เหตุผลของแต่ละผู้แต่ละคนบ่คือกัน แต่ผู้อยากจดก็ไปจดครับ จดจดหย่าหย่า จดจดหย่าหย่า เบิดมื้อเบิดเว็นอยู่อำเภอนะครับ ก็แล้วแต่เขา จดไปคราวหนึ่งปุ๊บ แม่นบ่ครับ ทะเลาะกันปุ๊บ ก็มาหย่า หย่ากันปุ๊บ จะคราวหนึ่งปุ๊บ ก็ไปจดใหม่ก็บ่ผิดครับ ก็บ่ผิด อยากจดอยากหย่าก็ไปดำเนินการเอาครับ เฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมายครับ กฎหมายจึงจะมาคุ้มครองเฮา คุ้มครองคู่สมรส คุ้มครองเมียเฮา ไผมาเป็นชู้กับเมียเฮา เฮาก็ฟ้องเรียกค่าทดแทนได้เด้ กับชายชู้นะ ยกตัวอย่างเห็นบ่ แต่ว่าถ้าบ่จดทะเบียนสมรส เขามายุ่งกับเมียเฮา ฟ้องหยังก็บ่ได้เด้ครับ มีแต่เอาค้อนนำหัวมัน เรียกร้องค่าเสียหายหยังก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาเป็นสามีบ่ชอบด้วยกฎหมายไง เฮาก็ฐานะเดียวกันกับบักหมอมาลักกินของเมียเฮานั่น เห็นบ่ มาลักมะม่วงวัดนั่น คือกันเลย สิทธิ์ท่อเดียวกัน จะไปฟ้องเอาหยังเขาล่ะครับ เพราะเฮาก็บ่มีหยังที่จะไปอ้างได้ตามกฎหมาย แต่ว่าถ้าเฮาเป็นสามีชอบด้วยกฎหมาย มีทะเบียนสมรส เฮาอ้างได้เด้ว่าเป็นเมียชอบด้วยกฎหมาย ไผมายุ่งกับเมียเฮา เฮาสิทธิตามกฎหมายเรียกร้องค่าเสียหายได้เลย แม่นบ่ครับ แม้กระทั่งฆ่าชู้ตาย กฎหมายก็ยังมีเหตุครับ อ้างเหตุป้องกันได้ แม่นบ่ล่ะ เขามายุ่งกับเมียเฮาเด้ เฮาเป็นสามีชอบด้วยกฎหมาย เฮามีสิทธิ์ป้องกัน แม่นบ่ล่ะ สิทธิของเฮาโดยชอบด้วยกฎหมายเด้ ถ้าเป็นการป้องกันโดยพอสมควรแก่เหตุ ก็บ่ต้องมีความผิด เห็นบ่ล่ะ เพราะว่าเฮาเป็นของถูกต้อง ถูกต้อง เฮามันของแท้ เว้าง่ายๆซะ ดังนั้นแล้วควรจดหรือบ่จดก็ไปบริหารจัดการเอาครับ เว้นแต่ว่าเว้าจั่งใดเมียก็บ่จด เว้าจั่งใดผัวก็บ่จด เขาก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ หรือเขาจดบ่ได้เหตุผลใดก็เว้ากันครับ มันจั่งบ่ทะเลาะกันครับ ก็แล้วแต่เด้อครับ เพราะว่าการจดทะเบียนรับรองบุตรเดี๋ยวนี้ก็บ่ยาก บ่ยากจักเม็ดเลยครับ ว่าแต่อีกฝ่ายหนึ่งมาให้ความยินยอม แล้วก็ลูกให้ความยินยอม ถ้ายินยอมบ่ได้ก็ไปศาล ไปศาลก็ไปไต่สวน ไต่สวนบ่มีผู้คัดค้าน แม่นบ่ครับ ศาลก็ให้เสมอ ให้ทุกกรณี เพราะเขาเห็นประโยชน์ของการที่จะเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของผู้ชายขึ้นมา ว่าเด็กน้อยได้ มีแต่ได้ประโยชน์ เด็กน้อยบ่เสียประโยชน์เด้ เด็กน้อยมีแต่ได้ประโยชน์ครับ ก็ควรจะให้เด็กน้อยได้สิทธิ์นั่นซะ อย่างน้อยไผสิมาว่า เฮ้ย โตเป็นลูกนอกกฎหมายเด้ บ่ได้ครับ เพราะว่าพอเขาจดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว เขาเกิดเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายขึ้นมา มันก็บ่แน่เด้ บางกรณีมี ลูกกับเมียหลวงแล้วก็มีลูกกับเมียใหม่ แม่นบ่ครับ ลูกกับเมียใหม่บ่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นลูกนอกกฎหมาย ลูกกับเมียหลวงเป็นลูกชอบด้วยกฎหมาย ลูกสองลูกอาจจะพิพาทกันหรือซังกันก็สิซี้หน้าด่ากัน เอ้ย เฮาลูกถูกต้องของพ่อ เฮาเป็นลูกชอบด้วยกฎหมาย โตบ่แม่น โตลูกเมียน้อยลูกหยังเนี่ย โอ้ย เด็กน้อยเกิดปมอีก เป็นปัญหาอีกเด้ แม่นบ่ล่ะครับ ปัญหามันเกิดขึ้นในสังคมที่มันฆ่ากันตาย หรือมันมีปัญหากัน ที่เขาลงในคลิปในหยังนี่ขึ้นมา ก็เพราะนี่แหละครับ ความบ่จริงใจต่อกัน ความบ่ฮู้จักพอ มีแต่อยากไปหน้าเรื่อยนะครับ แต่ว่ามันก็โทษกันยากอยู่บางเทื่อ มันก็หลายๆ อย่างนะครับ เรื่องของครอบครัวเขา เฮาก็บ่ฮู้นำเขาหรอก แม่นบ่ล่ะ บางเทื่อมันคุยกันบ่ฮู้เรื่อง มันก็เกิดปัญหา มันบ่แม่นเรื่องบ่พออย่างเดียวดอก เรื่องอย่างอื่นนำ เศรษฐกิจปากท้องจั่งซี้ ผัวหาเงินเข้าบ้านบ่ได้จั่งซี้ แม่นบ่ครับ เมียก็โอ้อยากๆ เมียก็ไปเห็นคนมีสตางค์แหน่ เขาจุนเจือได้ติล่ะบัดนี้ เอาเงินเขามา แม่นบ่ครับ มันก็ต้องไปคล้ายๆ ว่าไปคบนำเขาอะ ผัวก็เครียดขึ้นมาก็เอาปืนไปไล่ยิงกัน เห็นบ่ เลิกกันได้ 3 มื้อ บางเทื่อก็มานำเมีย เมียก็อยู่กับผู้ชายคนใหม่ก็ฆ่ากัน เป็นซะแบบนี้แหละครับ ปัญหาปากท้องก็มีส่วนในเฮ็ดให้คนอยู่บ่ได้ บ่แม่นแต่เรื่องเดียวดอก เรื่องอื่นนำ เรื่องลูกเรื่องเต้า เรื่องเจ้าเรื่องข้อย เรื่องของกองเชียร์ก็แม่นครับ เรื่องกองเชียร์ เรื่องพี่เรื่องน้องของแต่ละฝ่าย เรื่องพ่อเฒ่า เรื่องแม่เฒ่า เรื่องพ่อปู่ เรื่องแม่ย่าก็แม่นคือกัน แม่นเบิดเลยครับ ถ้าบ่เข้าใจกัน กองเชียร์เหล่านี้สามารถเฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยกได้ทั้งสิ้นเลย ยุเลย โอ้ย ป๋า ป๋ามันถิ่ม มันหยัง มันกินแต่เหล้า เงินก็หาบ่ได้ มันสิค่าไถนาก็บ่มีเงิน มันเว้า 3 ปี มันสิมาไถนาให้ข้อย แม่เฒ่าว่าเนาะ มันก็บ่เห็นมาไถ เอาบักใหม่พุ้น เอาบักรวยๆ พุ้น เดี๋ยวสิหาให้นี่ มันรวยนี่ มันเป็นเจ้าของโรงสีหยังก็เว้าไปแล้ว ยุให้ลูกสาวเจ้าของป๋าผัวเพื่อไปเอากับคนที่มีตังค์ แล้วสิได้ไถนาไง ติดหนี้เขาอยู่ เขาสิยึดนาแล้วแม่นบ่ล่ะ บางทีก็เป็นกองเชียร์อย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยกกัน มันก็เป็นบางแม่เฒ่านะครับ บางแม่เฒ่าก็ดีอยู่ ผมบ่ได้เว้าบาปดอก โดยเฉพาะแม่เฒ่าผมนี่ละ